สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะครับเนาะท่านผู้ชม มื้อนี้มา ตามเลข ปู่ร่มไทรเนาะครับท่านผู้ชมงวดวันที่สิบหกตุลาเนาะครับเนาะ งวดที่แล้วเลขปู่ก็ให้อันสิบเจ็ดเนาะครับเนาะเลขก็ออกเจ็ดหนึ่งเนาะครับเนาะ งวดที่แล้วปู่ก็ให้หาคู่เนาะครับท่านผู้ชม เลขปู่ก็ออกตกกลับเนาะครับเนาะเลขปู่ร่มไทรเนาะครับท่านผู้ชม นี่เนาะครับ ปูสางพิพิธภัณฑ์เฮ็ดสามชั้นเนาะครับท่านผู้ชมหลังใหญ่ว่าเป็นหลังน้อยๆเนาะครับเนาะ ขึ้นโค้งสร้างไว้เทข้านตั้งเสา ขึ้นกำลังอีกขึ้นชั้นสามเนาะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวครับรับผู้ชม แนวทางนำกันเนาะครับเนาะ ท่านใดเขามาเบิ่งแล้วก็ให้รวยๆเฮงๆนะครับเด้อ ที่เขามารับชมคลิปของเพชรพารวยเนาะครับเนาะเดี๋ยวเขาไปรับชมตัวเลขพร้อมๆกันเนาะครับเนาะ อยู่ใส่อันอันอันตัวเก่าเลขปูเขาเขาเขาตัวตรงเลยบ่
เจ็ด
บ่เข้าตัวเนี่ย
เขาตัวกลับ
เจ็ดล่าง
เนี่ย
อืม
ตัวเก่าก็ได้
โอ้อันโอ้งวดที่แล้วปูจงไว้อยู่
เป็นไหม
โอ้เขาตัวกลับก็ให้บ่หลายตัวเนาะ
ยกเขา
เนี่ย
มันตัวเก่า
โอ้ยบัก สองแปดเลขออกสามแปดเนาะ อืม โอ้เลขติดมี
แต่ยังว่าประกบไปว่าใครถือ
เลขติดเลขติดมีอันงวดก่อนมีหนึ่งมีสองหก
หนึ่งกับสอง
หนึ่งกับให้วิ่งหนึ่งกับสอง
หนึ่งสองหก
โอ้เลขติด
ปู่มันก็เลยประกบให้หลักสองกับหลักหนึ่ง
ออกตัวกลับเนาะ
ออกตกกลับ
อืม
ว้า เข้าตัวเน้นพร้อมต้นน่ะ
เน่นนะ
เข้าตัวเน้นเลย สิบเจ็ดเพื่อก็ต้อง
ว่าช่วงพวก นี่ อ้วนพร้อมเนี่ยก็ไม่เห็นได้ แต่ก็คือว่าพากันซื้อพร้อมรวด
<laughs> อ้วนผอมติ
แต่ปู่ตั้งให้แต่อยากว่าแล้วอ้วนผอม
โอ้ยซื้อตั้งซื้อไป
<laughs> อ้วนผอม
อันนั้นอันนั้นอันกาว่าซุ่มไหนมา อ้วนพร้อมไหมโอ้โอ้
อืม
ยังจะก้าวแล้วว่ามันจะให้เราลูกหลานเนี่ยว่าท่านเนี่ย
อ๋อ
นั้นซุ่มมันเป็นซุ่มเดียวกันนี่แล้วท่าน
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยว่าอ้วนผอมเอาบันนั่นนั่นเอาซี่โตเดียวบัน
ค่ะ เอาซี่ตัวเป็นบ่ปู่
โอ้บัตรโอ้บัตรฮะ
ย้อนลงมา
โอ
ป๊าด
โอ้หังตั้ดหน่อยลงตัวนี้
จับเอา
ตัดหน่อยลงเลย
มันว่ามีมันมีถูกตัดเต้
เออ
ค่ะ
โอ้ตัดหน่อยลงอันสำหรับผู้ทุนหน่อย
สำหรับผู้ทุนหน่อยครับสำหรับว่า
อืม
ก็มั่นใจละ
มั่นใจคักกันบ่ค่ะปู่งวดนี้
นั่นตัววงกลมมันตัวมั่นใจ
ห้าแปดกับเจ็ดเก้านี่บ่ค่ะ
ที่ เออ
เอาอันปู่บ่มีหมายเลขบัญชีลงบ่บักคา เอฟ ซี เพิ่นอยากร่วมทำบุญนำ ซอยสร้าง
มีอยู่ตัว
พิพิธภัณฑ์ติ
อ่าราคาอัน เพิ่นอยากอันสร้างอันพิพิธภัณฑ์นำ
อืม
ติ
ก็ขึ้นโอ้ขึ้น
สี่ห้าเก้า ปู่ตัดเก้าออกบ่ค่ะ
เออ
อืม
อืม
เก้าออกเสก็เก้ามีนะ
สี่ห้าเก้า
เจ็ดเก้านี่เดะติ
สี่ห้าเก้า
อืม
บ่ได้ตัดเนาะ
ให้ให้วิ่งสี่ วิ่งสี่ร่องห้า
ห้าแปด เจ็ดเก้า
ห้าแปด
ห้าเจ็ด
สองสี่
ตัวเน้นคือห้าแปดเนาะค่ะปู
อืม
สองสี่ห้าแปดเจ็ดเก้าห้าเจ็ด
ห้าแปดกับเจ็ดเก้า งวดวันหนึ่งเน้นปูก็เน้นให้หนึ่งเจ็ดเนาะหนึ่งหนึ่งหัน
มันเขา
ไม่เขียนหมายเลขที่
เดี๋ยวพ่อเอามาแล้วน่ะ
มันก็เข้าก็เข้าตัวเน้นนั่นแหละสิบเจ็ด
ลง
แมน
แต่ว่าบ่มีดอกอันอันผู้ขีบ่ซื้ออันไปกลับ
มันว่า เขียนหมายเลขบัญชีลงนั่นน่ะ
ค่ะ
เขียนแบบ
บอก
นี่เขียนลง
ลงใต้
ตัวใดค่ะปู
สี่ศูนย์หนึ่ง
สี่ศูนย์หนึ่ง
หนึ่งเจ็ดแปด
หนึ่งเจ็ดแปด
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
สี่
สี่
เอ่อธนาคารกรุงไทย
กรุงไทยนะ
นั่นล่ะวิจารณาเอา
ใช่แล้วป่ะ อืม
งวดก้อนก็ยังสลับงวดก้อนก็
ใช่แล้วป่ะ
ค่ะ
ถือมันมันเลยว่ามันเลขติดหนังสือดีอยู่
อืม ต่อเลขติดโอ้ต่อต่อ
เขาเขาเขาทุกงวด
ทุกงวด
ค่ะ
ต่อเลขติดบ่
เขาทุกงวดมันเป็นล่างเป็นมันก็ยังว่าบอกว่ามันเป็นล่างเป็นบนเด้อแต่วันนี้เขาตาบนนี้ล่างบ่เขา
ค่ะ
แม่นอยู่ค่ะปู่
ค่ะ
งวดที่ผ่านมานั่นหั่น
บ่
ค่ะ เป็นได้ทั้งบนเป็นได้ทั้งล่างนะปูเนาะ
มัน
เออ
มันเป็นแปดอันนี้มันเป็น
มันเป็นบนเป็นล่างนั่นแหละ
เป็นแปดสาม
ค่ะ
อืมแต่ว่าอันนั้นมันนี่ก็คือกัน
อย่าออกแน่เลยไปห้องมันบ่เนี่ย
พอ
เอาเอาไว้
พอพอจบลงพอจบออกไปนั่นคือคือสี่กับห้า
ค่ะ
สี่สี่นี่มันเป็นสองสี่ตัวเดียวบัดสี่ตัวอื่นบ่มี
ค่ะ
ห้าเนี่ยมันมี ห้าแปดห้าอ่าห้าแปดห้าเจ็ดนี่เท่านั้นแหละ
ค่ะ
เก้านี่ตัวเดียวคือกันแต่ว่าไปเจ็ดเก้าเรียกขึ้นไป
อืม
แปดเจ็ดเก้า
เจ้าหมอเจ้าสังเกตว่ามันหมุนเวียนอยู่รอนี่ดิเนาะ
แม่นค่ะเจ็ดกับเก้านี่แหละดี
เออเจ็ดกับเก้านี่แล่นดีอีหลี
ดี ค่ะ
แม่นค่ะ
เออเรียกมันสิออกยากคือสี่
อืมคือสี่ปีนี้
ปีนี้ อ่าปีนี้สี่
แม่นอยู่ดอกค่ะสี่บ่เห็นจักเที่ย
มีสิบสี่ตัวเดียว
ค่ะ
เออ
สิบสี่ตัวเดียวเด้เนาะ
ค่ะ
มันเท่านั้นแต่มันออกมา สิบสี่ล่างซ้ำ
หกสี่นะแต่ต้นปีพู้นแม่นบ่
หก
แม่น
บ่แม่นดอก
สี่
โอ้บ่ละออก
บ่ทันได้ออกบ่
บ่ได้ออกกันเทื่อดอก
ปี
แต่ปีกาย
ไว้เจ้า
ปี
ปีกายนี่แล่น
เจ้าก็ไป
ปีนี้ยัง
สี่
ให้ข้อยไล่เบิ่งนะ
ปีนี้ยังบ่ออก
บ่
ใช่ข้อยสิไล่สู่ฟังเด้อเลขนั้นออกเก้า
ค่ะ
จอยสิ
ห้า
<laughs>
เก้าห้า ศูนย์เจ็ด
จ้ะ
ค่ะ
แล้วก็ศูนย์สามแล้วก็มาสามแปดแล้วก็มาสองสอง แล้วก็มาเจ็ดศูนย์แล้วก็มาแปดเจ็ด
แม่นแม่นอยู่ปู่
แล้วก็มาเจ็ดสองเนี่ยเจ็ดแล้วมาเจ็ดเก้า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาเจ็ดสองเนี่ย
ค่ะ
<chuckles>
แล้วก็มาหกหนึ่ง
จ้ะ
กับหนึ่งเจ็ดนั่นน่ะล่ะ
พาดปูคือจำแม่น
ป๊าดปู่คือจำได้แม่นแท้เนาะ
อ่า ไล่ลงมาไล่ลงมาแม่
เออ
ค่ะ
แล้วก็จำได้เบิด
ให้จำได้เบิดติ
อืม
อ่าในสมองข่อยเลย
ปีนี้
<laughs>
แต่ละปีแต่ละปีนี่นะ
แม่นอยู่ค่ะ
จ้ะ
เลขคำซุมมันอาจารย์เขาเจ้าคำนวณเนี่ยเขาเจ้าหูจักรถดอกเลขออกมาปั๊บเขาเจ้าหูจักรถ
จ้ะ
อืม
เลขเนี่ยมันสิเที่ยวไปคล้องนี่ล่ะ
อืม
ปีกายปีก่อนเห็นว่า
จ้ะ
เจ็ดบ่มาจักเถื่อคือกันกับสี่นี่แหละ
แม่นค่ะมีแต่สี่กับหก
มีแต่สี่กับหก
เออมีแต่สี่
ค่ะ
อืม
กับหก
จ้ะ
เออ
ปีนี้มันเจ็ดกับเก้า
คันสี่มานี่ต้องมีสี่มีหกมีสอง
แม่น
แม่นค่ะ
โอ้
จ้ะ
วันคันเจ็ดมานี่มันสิมีเจ็ด
นี่เนาะครับท่านผู้ชมเลขปูลมไส้เนาะครับเนาะ
มีเจ็ดมีห้ามีหนึ่ง
เลข
แม่นค่ะ
เลขติดมี
จ้ะ
มีเก้า
สี่มีห้ามีเก้าเลข
ไปนี่ล่ะ
ค่ะ
วิ่ง
อืม
แม่น
สี่กับห้าเนาะครับเนาะ
นั่นล่ะ นี่ล่ะมันเป็นจั่งซั้นล่ะเอ้ย
แคปหน้าจอเนาะครับเนาะมีสองสี่ห้าแปดเจ็ดเก้าห้าเจ็ด
อัน แล้วค่อยว่าเนี่ย
ผู้ให้เน้นคือยังห้าแปด
ค่อยว่าเน้นหาหลักหาน่ะงวดนี้
ห้าแปดเจ็ด
โอ้
แม่นแล้ว
เก้าเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ
อืม ทำไปวิ่งตัวเดียวก็วิ่งหา
ไปเป็นแนวทางเสี่ยงโชค
โอ้ คันวิ่งคือวิ่งห้าเนาะปู่เนาะ
อืม
แนวทางเสี่ยงโชค
วิ่งวิ่งวิ่งหา
งวดวันที่หนึ่งตุลาเนาะครับเนาะ
ปู่ว่าปู่ว่าวิ่งห้า ปู่มั่นใจห้า
เฮ้ย วันที่สิบหกตุลาเอ้ยว่าผิดอีกแล้ว
เพราะว่ามันใจหา
ค่ะ
อืมเนี่ยก็
แต่ว่าเลขปู่ก็ได้เป็น เป็นได้เทิงบน เป็นได้เทิงล่างเนาะค่ะ
แต่ มันสิบนตัวนึงล่างตัวนึง
ค่ะ
อืมถ้าเราประกบบ่ถึงเท่าไหร่
ค่ะ
อ่าคือประกบเนี่ยมันไปหาประกบมันค่อยคันสิรูดคันสิรูดมันก็หลายเนาะ
ค่ะ
อ่า
ว่าหลายแล้วครับท่าน
มันจะว่าบ่
หลายแล้วค่ะ
โลด
สนอคันสิรูดมันก็หลายบัดนี้มันมีเลขสองหลักนี่ก็ถือว่าหลายเดะ
เอาเอาเอาสี่
แม่นค่ะ
มันเป็นยี่สิบพุ่นนี้
นะครับ เอาแตตัวเอาแตตัวเน้นๆครับ
ค่ะ
<laughs> นั่นล่ะ
ครับเอาแตตัวเน้นเลย
เออสับสนแน่นึงสิแล้ว
อ่า ครับเอาแตตัวเน้น
คันจะได้ถือว่าถือกันแล้วไปแล้วหั่นเนาะ
ผู้
เนาะ แนวทางเนาะปู่เนาะ
แนวทางแหมขึ้นกับมันเจ้าหมู่ผู้คนสิซื้อแล้ว
ค่ะ ผู้ผู้
ผู้ทุนหน่อยก็คิดได้หลาย
ผู้ผู้เฮ็ดก็อยากให้ถูกคือกันเนาะค่ะเนาะ
อยากให้ถือคือกัน
ค่ะผู้ถ่ายก็อยากให้ถูกคือกันเนาะค่ะ
เออ อันผู้ผู้ขายมันเขาเจ้าก็จะให้ถือคือกัน
แม่นค่ะ
ค่ะ
เขาเจ้าก็บ่แม่นว่าขายให้ของเขาเจ้าเขาเจ้าก็ขายให้เช็คของผู้
ค่ะ
แม่นค่ะ
นั่นนะนั่นแหละ
เป็นแนวทางเนาะปู่
มีแต่ผู้ อย่าให้ว่าขึงใส่กันเอาไว้แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ ว่าประกัดโลดเนาะปู่
อืม
<laughs> คนประกันล่ะอ่านั่นล่ะ
เนาะค่ะ
นี่เนาะครับแคปหน้าจอนะครับเนาะหมายเลขบัญชีปูกับสี่
คือปู่ สี่ศูนย์คือปู่สามแปดจังซี่น่ะ
ค่ะ
สี่ศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ดแปด
คือปู่ชาวบ้านนี่ เลาอยากถอยแล้วอยู่
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
จ้ะ
เฮ็ดเลาเฮ็ดหลายมันหลายๆแล้วเลาเป็นพยายาม
สี่เนาะครับท่านผู้ชมธนาคารกรุงไทยนะครับเด้ออยากร่วมทำบุญสร้างพิพิธภัณฑ์น้ำปูเนาะครับเนาะ
ก่อนมาให้นำหมู่ซื่อเพิ่นก็เลขเล่นเลขกัน
ปูก็
คำนวณกับเลขกันหนังสือ
จ้ะ
ค่ะ
เฮ็ดโครงสร้างก็
เราไปเล่นเลขคำนวณอย่างเดียว
ได้หลายเนาะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปรับ
แม่นอยู่ค่ะของปู่นี่เข้ามาตลอด
อืม
เดี๋ยวไป
เขา
บ่
ชม
ตลอดเลขติดเนี่ยเขาตลอดเขายอมรับอยู่
บ่ละหลุด ค่ะ แม่น
อ่ะ
เขาก็ว่า
เลขติดเลขติดบ่ผ่านเทียเนาะปูแต่อันเมดปีเลยเนาะ
นั่นอยู่ พลาดจักเทื่อซะบัดนี้
เมดปีเลย
แม่น
บ่บนก็ล่างบ่ล่างก็บน
แต่ว่าแต่ว่า ส่วนมากมันสิจับคู่บ่เนี่ยเนาะปู่เนาะ
มันจับคู่บ่ได้อืมคือเด่นมัน
แต่ว่างวดนี้จับคู่เข้ามาเข้าสองงวดแล้วเดะ
เดือนสกาวทั้งนั้นเขาเจ้ามักเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหัน
ให้ท่านผู้ชมรวยๆเฮงๆนะครับเด้อสุขหมานสุขผู้สุขคน
ค่ะ
เขาเจ้าว่าเขาเจ้าจะเอาสามใช้
โอ้แม่น
อ่าสามหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดหนึ่ง
เขาเบิ่งแล้วก็ให้
ค่ะ
ท่านผู้ชมรวยๆ
อันอัน ผู้ผู้ชายเพิ่นน่ะ
งวดวันที่สิบหกตุลาเนาะครับเนาะส่งมาสู่ผู้สู่คน
มานำกัน ว่า นี่ว่าเขาเจ้าถือนะ
ค่ะ
เขาเจ้าซื้อพร้อมเนาะ
ฝากกดไลค์
ค่ะ
ถ้าทั้งหมดเจ้ามันบ่ซื้อนะ
กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเพื่อมีกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะครับเนาะ
มีแต่หามีแต่หาไปผู้อื่น
ค่ะ
เห็นว่าซั่นน่ะ
คลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้
แม่น
เออ
สวัสดีครับ
ธรรมดาคันคันคันครูบาอาจารย์เพิ่นให้มาถึงเฮาก็ได้ยอดวิวนะ
ค่ะ
อันก็ธรรมดาเหมือนกัน
ค่ะ
อ่าครูบาอาจารย์เพิ่นให้ถึงเฮาก็ได้ดังขึ้นคือกัน
ค่ะ
นั่นล่ะ คืออันสมบัติชาวบ้านเนี่ยเก้าสี่ยังไงอันนี้เก้าสี่นี่เขาเจ้าก็ไม่ให้คือกัน เขาเจ้าก็โอ้ยอันถ้าผมลอง
ค่ะ
อืมครับ
มานี่มีงวดนึงหันมีถึงสองอาจารย์นะท่าน
ค่ะ
เนี่ยปู่ลมไส้เฮานี่ครับอันอยู่อันไสอันอยู่
แม่นค่ะ
อันบ้านหนองหวานว่าหั่นเขาเจ้าว่าเขาจุ่มเขาเจ้าลองทั้งอุดร
สองเข้ามาสองงวดติดแล้วเด้ของปู่ปู่ที่ปู่จับมาให้เนี่ย
เออสอง